มาครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปหาหางนกนะครับ มาลาบมาก้อยนะครับ อยู่บ้านทงบ้านทาหากินแบบง่ายๆครับผมไปเดี๋ยวผมสิพาไปครับ มาครับพี่น้องหลังจากที่เฮาไปหางนกมาได้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิมาลาบนกนะครับ ลาบนก กินอยู่ทงไฮ่ทงนานะครับขั้นตอนวิธีการเฮ็ดมาเดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดสู่กินครับผม เฮาเอานกมาย่างครับผม อืม ลาบนกครับมื้อนี้ อืม เกลือโรยจักหน่อย อืม เกลือโรยจักหน่อยครับ ย่างให้มันเหลืองๆครับผม เฮากะปิ้งก็สุกแล้วครับผมนี่ เหลืองหอมย่างดีเลยครับผมนี่ลาบ นกเฮานะครับ พูดนะหอมเป็นตะไนนะครับ นี่ ฟักให้ละเอียดครับพี่น้อง มาหลังจากที่เฮา ฟัก นกละเอียดแล้วพี่น้องเฮาก็สิมาปรุงครับผมขั้นตอนการปรุงก็เฮาก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยครับอ่าตามด้วยน้ำปลาอ่านิดนึงครับผม ผงชูรสนิดนึงครับ อ่าผงปรุงรสนิดนึง น้ำปลาร้าเหยาะลงไปนิดนึงมะนาว ตามลงไป พริกผงครับใส่ลงไป ข้าวคั่วครับผมใส่ลงไป ใบมะกรูดครับแล้วก็ต้นหอมใส่ลงไปครับผม อ่าแล้วก็คนครับ นี่ ลาบนกครับผม ลาบนกกินอยู่ให้อยู่หน้าครับ อ่า โอ้หอมกิน พริกผงข้าวคั่วครับพี่น้อง กินหอม ธรรมชาติของนกครับผม มันก็สิหอมนะครับ โอ้ก้อยลาบ นะครับลาบนกนะครับ เออผู้ใดอยากก้อยก็หาบักม่วงมาใส่ครับผม ก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง ที่แซ่บนะครับมา เรียบร้อยแล้วครับผม ลาบนกครับผมสูตรง่ายๆแบบไทยบ้านไทยบ้าน มาเดี๋ยวผมสิกินให้เบิ่งบาน อ่าลาบนกครับ อืม แซ่บครับผม รับรอง อร่อยเด็ด